ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่าน ทั้งดุนยา และก็อาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ มีคำถามจำนวนมากนะครับ ที่มันเกิดขึ้นในความคิดของมนุษย์ ในขณะที่มนุษย์ใช้ชีวิตในแต่ละวัน แต่ในบรรดาคำถามเหล่านั้น มีอยู่คำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามที่มีความสำคัญมากที่สุดแต่คำถามนั้นกลับเป็นคำถามที่น่ากลัวมากที่สุด นั่นคือการถามถึง ถึงวันกิยามะฮฺ ว่าวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นเมื่อใด เพราะผู้คนส่วนใหญ่แล้ว เวลาที่ถามถึงคำถามนี้ในทำนองนี้ พวกเขามีอยู่สองจำพวกด้วยกัน คนจำพวกแรก ถามถึงวันกิยามะฮฺ ถามถึงวันสิ้นโลกในสภาพที่พวกเขาปฏิเสธและไม่เชื่อว่าจะต้อง มีวันดังกล่าว ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่ง ถามถึงวันกิยามะฮฺถามเพราะความกลัว และถามเพื่อที่ตัวของพวกเขาจะได้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่ก่อนที่จะถึงวันนั้นอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่า วะมายุดรีกะละอัลละซาอะตะ กอรีบและอะไรเล่าที่ทำให้เจ้ารู้ หวังว่าวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ยัสตะอญิลุบิฮัลลซีนะลายุมินูนบิฮา ในขณะที่บรรดาผู้ ปฏิเสธศรัทธา พวกเขารีบเร่งที่จะให้วันกิยามะฮฺเกิดขึ้น เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าจะมีวันดังกล่าวพวกเขาเย้ยหยันถามถึงวันเหล่านั้น วัลลซีนะลายุวัลลซีนะยุวัลลซีนะอามานุมุชฟิกูนะมินฮา ในขณะที่บรรดาผู้ศรัทธาต่างกลัว ว่าวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นวะยะละมูนะอันนะฮัลฮักกุ และพวกเขาต่างรู้ดีว่าวันกิยามะฮฺเป็นวันที่จะต้องเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนอะลาอินนัลลซีนะยุมารูนะฟิสซาอะห์ละฟีฎอลาลิมบะอีดพึงรู้เถิดว่าแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่โต้เถียงกันในเรื่องที่เกี่ยวกับวันกิยามะฮฺคนเหล่านั้นพวกเขาต่างอยู่ในการหลงทางอันไกลลิบ ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ หากว่าเราได้พิจารณาสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอาน และสิ่งที่มีอยู่ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะพบถึง คำถามในลักษณะดังกล่าวและคำตอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตือนพวกเราและได้บอกให้พวกเราทราบในเรื่องเหล่านั้นโดยเหตุนี้สมควรอย่างยิ่งคนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นผู้ศรัทธาเขาจะต้องพิจารณาและใคร่ครวญถึงหลักฐานที่ปรากฏในเรื่องดังกล่าวอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่ายัสอาลูนะกะอานิสซาอะติอัยยานะมุรซาฮามุฮัมมัดพวกเขาจะถามเจ้าถึงวันกิยามะฮ์ว่าวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นเมื่อใดกุลอินนะมาอิลมุฮาอินดะร็อบบี ลายุจัลลีฮาลิวักติฮาอิลลาฮูมุฮัมมัดจงตอบพวกเขาไปว่าความรู้ในเรื่องวันกิยามะฮ์ว่าจะเกิดขึ้นวันใดนั้นเป็นความรู้ที่อยู่หน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายความว่าไม่มีผู้ใดสามารถที่จะล่วงรู้ได้ ซึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้มนุษย์หน้าไหนหรือผู้ใดรู้ว่าจะเกิดขึ้นในวันใดเป็นการเฉพาะหรือเป็นการเจาะจงอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่งบอกว่ายัสอาลูนะกะอานิสซาอะติอัยยานะมุรซาฮามุฮัมมัดพวกเขาจะถามเจ้าถึงวันกิยามะฮ์ว่าวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นเมื่อใดฟีมาอันตะมินซิกรอฮา ด้วยเหตุอันใดที่เจ้าถามถึงเรื่องดังกล่าว ด้วยเหตุอันใดที่เจ้ามักจะชอบกล่าวถึงมันนักอิลาร็อบบิกะมุนตะฮาฮาทั้งๆที่สุดท้ายแล้ว พวกเจ้าจะต้องกลับคืนสู่พระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้าอินนามะอันตะมุนซิรุมมันอินนามะอันตะมุนซิรุมันยัคชาฮามุฮัมมัดแท้ที่จริงเจ้าเป็นเพียงผู้ที่เตือนพวกเขา เตือนพวกเขาให้พวกเขากลัวเตือนบรรดาผู้ที่เกรงกลัวถึงการเกิดขึ้นของวันกิยามะฮ์กะอันนะฮุมเยามะยะรอนะฮาลัมยัลบะซูอิลลาอาชียะตันเอาดุฮาฮาวันนั้นคือวันกิยามะฮ์วันที่พวกเขาจะเห็นว่าวันกิยามะฮ์ประหนึ่งเหมือนกับว่าพวกเขาไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานอกเสียจากชั่วเวลาหนึ่งเพียงแค่ชั่วครู่หนึ่งของเวลากลางวันหรือชั่วครู่หนึ่งของเวลาตอนเย็นนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อถึงวันกิยามะฮ์จริงๆแล้วบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาด้วยความกลัวและความตกใจพวกเขาจะเกิดความตกใจถึงขนาดว่าคิดว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยเวลาที่ผ่านมาเพียงแค่ชั่วเวลาเดียวจริงเท่านั้นช่วงเช้าหรือไม่แค่ช่วงเย็นเท่านั้นจนกระทั่งว่าพวกเขาลืมทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในดุนยามาถึงวันกิยามะฮ์ดังนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับฉะนั้นวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นเมื่อใดเป็นความลับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกปิดเอาไว้ณที่พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นจนกระทั่งว่าครั้งหนึ่งท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าบอกว่าบัยนะมารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีมัจลิซิน ยุฮัดดิซุลกอมในขณะที่ท่านรอซูลมีวันหนึ่งนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์พูดคุยกันในเรื่องของศาสนายะฮุอาราบียุนฟะกาล จู่ๆก็มีอาหรับชนบทคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็พูดว่ายารอซูลลอฮ์มะตัสซาอะห์ท่านรอซูลครับวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นเมื่อใด ฟามะดารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮัดดิซุท่านรอซูลก็พูดในสิ่งที่ท่านรอซูลกำลังพูดต่อไปเรื่อยๆฟะกาลบะอดุลกอมจนกระทั่งว่ามีคนในกลุ่มนั้นในบรรดาซอฮาบะห์พูดขึ้นบอกว่าซะมิอะมะกาลฟะกะริฮ์ท่านรอซูลได้ยินในสิ่งที่ชายคนนั้นถามแล้วแต่ท่านรอซูลไม่ชอบ วะกาลบะอดุฮุมบัลลัมยัสมะในขณะที่ซอฮาบะห์บางท่านพูดว่าท่านรอซูลยังไม่ดินไม่ได้ยินสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นถาม حتى إذا قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه قال จนกระทั่งเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดในสิ่งที่กำลังพูดอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์จบแล้วท่านรอซูลจึงพูดขึ้นบอกว่าไอนัสซาอิลุอานิสซาอะห์ไหน ไหนคือคนที่ถามฉันเมื่อครู่นี้ถึงวันกิยามะฮ์มีผู้ชายคนหนึ่งลุกขึ้นแล้วก็พูดกับท่านรอซูลบอกว่าฮาอานะยารอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลครับผมเองเป็นคนที่ถามท่านรอซูลถึงวันกิยามะฮ์รอซูลจึงตอบผู้ชายคนนั้นบอกว่าฟะอิซาฎิยอะติลอามานะฮ์ฟันตฎิริสซาอะห์เมื่อใดก็ตามเมื่อใดก็ตามที่อามานะห์สูญสิ้นจงรอวันกิยามะฮ์ได้เลยก็มีคนถามท่านรอซูลบอกว่าไกฟะอิฎออะตุฮาท่านรอซูลครับแล้วอามานะห์จะสูญสิ้นจะถูกทอดทิ้งในลักษณะแบบไหนกันท่านรอซูลตอบบอกว่าอิซาวุสซิดัลอัมรุอิลาฆอยริอะฮลิฮิฟันตฎิริสซาอะห์เมื่อใดก็ตามที่งานหนึ่งงานใดเรื่องหนึ่งเงื่อนใดแต่งได้รับการแต่งตั้งโดยแต่งตั้งให้คนที่ไม่มีความเหมาะสมที่จะสามารถรับผิดชอบในหน้าที่นั้นๆได้จงเตรียมรอวันกิยามะฮ์ได้เลยเพราะเขาจะไม่สามารถกระทำงานที่ได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายได้อย่างถูกต้องและได้อย่างสมบูรณ์มีครั้งหนึ่งท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามาตัสซาอะห์ท่านรอซูลครับวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นเมื่อใดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงถามชายคนนั้นบอกว่าวะมาอะอดัตตะละฮาและเจ้าได้เตรียมสิ่งใดไว้บ้างสำหรับวันกิยามะฮ์ผู้ชายคนนั้นตอบท่านรอซูลบอกว่าฮุบบัลลอฮิวะรอซูลิฮิท่านรอซูลครับฉันเตรียมไว้ก็แค่ความรักที่มีให้แก่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบบอกว่าฟะอินนะกะมะอะมันอะฮบับตะแท้ที่จริงเจ้าจะได้อยู่ร่วมกับคนที่เจ้ารักและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าอัสซาอะตะกัลฮามิลิลมุติมอัลลตีลายัดริอะฮลุฮามะตะตัฟญะอุฮุมบิวิลาดะติฮาไลลันเอานะฮารอวันกิยามะฮ์นั้นก็เหมือนกับสตรีท้องแก่ที่อายุของนางนะของนางนั้นอายุครรภ์ของนางนั้นครบจำนวนแล้วโดยที่คนในบ้านไม่รู้เลยว่านางจะคลอดเวลาใดไม่รู้ว่าจะคลอดเวลากลางวันหรือคลอดเวลากลางคืนนั่นหมายความว่าท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นวันไหนนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกปิดเอาไว้ซึ่งไม่มีผู้ใดสามารถที่จะล่วงรู้ได้นอกจากอัลลอฮฺตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นแม้กระทั่งบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่ใกล้ชิดพระองค์หรือแม้กระทั่งบรรดานบีที่ถูกส่งมาเองก็ตามจงนึกถึงหะดีษบทหนึ่ง ที่ญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในตอนท้ายท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าฮะดะญิบรีลอาตากุมยุอัลลิมุกุมดีนะกุมเมื่อครู่นี้คนที่มาคือญิบรีลท่านได้มาเพื่อที่จะสอนศาสนาของพวกเจ้าให้แก่พวกเจ้าดังนั้นในหะดีษบทดังกล่าวนะครับญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามะตะซาอะห์ท่านรอซูลมุฮัมมัดวันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นเมื่อใดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบญิบรีลไปบอกว่ามันมัสอูลุอันฮาบิอาลัมมินัสซาอิลคนที่ถามกับคนที่ถูกถามเนี่ยต่างคนต่างไม่รู้คำตอบในเรื่องที่ถามดังนั้นในเรื่องนี้ไม่มีผู้ใดล่วงรู้แม้กระทั่งญิบรีลเป็นมาลาอิกะฮ์ที่มีความรู้มากที่สุดยังไม่รู้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลเป็นมนุษย์ที่มีความรู้มากที่สุดยังไม่รู้และจะนับภาษาอะไรกับมนุษย์ตาดำๆกับมนุษย์ธรรมดาจะสามารถล่วงรู้ในเรื่องดังกล่าวได้แต่ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับสิ่งที่เรารู้อย่างแน่นอนนั่นก็คือวันกิยามะฮ์กำลังมาและวันกิยามะฮ์ใกล้จะเกิดขึ้นและทุกๆสิ่งที่กำลังมุ่งหน้ามานั่นหมายความว่าสิ่งนั้นใกล้แล้วที่จะเกิดดังนั้นคำถามที่บอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใดนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญคือเราได้เตรียมตัวอะไรไว้สำหรับวันกิยามะฮ์เราได้เตรียมเสบียงอะไรไว้สำหรับวันกิยามะฮ์ท่านมุฆีเราะห์บินชุอะบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าอายุฮันนาสอินนะกุมตะกูลูนัลกิยามะฮ์กิยามะฮ์โอ้ผู้คนทั้งหลายพวกเจ้าต่างพูดกันว่าวันกิยามะฮ์วันกิยามะฮ์ฟะอินนะมันมาตะมินกุมกามัตกิยามะตุฮูจงรู้ไว้เถิดว่ามนุษย์เมื่อใดก็ตามที่เขาตายลงวันกิยามะฮ์ของคนคนนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วดังหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่าอินนัลกอบรออัวลุมันซิลิมินมานาซิลิลอาคิเราะห์กุโบร์คือบ้านแห่งแรกบ้านหลังแรกและเป็นส่วนแรกของวันกิยามะฮ์นั่นหมายความว่าวันกิยามะฮ์ของมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกันวันกิยามะฮ์ของมนุษย์แต่ละคนในขณะที่โลกดุนยายังมีชีวิตอยู่ มนุษย์แต่ละคนจะพบเจอกับวันกิยามะฮ์เมื่อความตายมาถึงเขาแต่ปัญหาก็คือไม่มีใครในหมู่พวกเรารู้ว่าเราจะตายเมื่อไรไม่มีใครในหมู่พวกเรารู้ว่าเราจะตายณแห่งหนใดกี่มากน้อยท่านพี่น้องครับกี่มากน้อยคนที่ออกจากบ้านขับรถออกจากบ้านเดินทางไปทำงานแต่ยังไม่ทันถึงสถานที่ทำงานสุดท้ายถูกแบกกลับมาในสภาพที่เป็นมายะกี่มากน้อยครับคนในบ้านบอกให้ภรรยาเตรียมอาหารอยากจะกินอาหารในสิ่งที่ตนปรารถนาแต่ยังไม่ทันได้กินอาหารตกลงไปในท้องกลับกลายเป็นสภาพที่เป็นคนตาย กี่มากน้อยครับเราแต่งตัวสวยเพื่อจะออกจากบ้านเดินทางยังไม่ทันออกก้าวขาออกจากบ้านเสียชีวิตกระทันหันสุดท้ายและเป็นคนที่ถูกแบกและแบกไปยังหลุมฝังศพดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายนี่คือสภาพที่แท้จริงนี่คือสภาพที่พวกเราเห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้และนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราจะต้องเผชิญอย่างแน่นอนในวันข้างหน้าแต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้จะถึงคราวของเราเมื่อไหร่ดังนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในตอนเช้าเราอย่าได้รอจนกระทั่งถึงตอนเย็นและเมื่อถึงตอนเย็นอย่าได้รอที่จะทำความดีจนกระทั่งถึงตอนเช้าจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมพร้อมเสมอเมื่อความตายจะมาถึงเราเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่ายาอัยฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวอัลลอฮ์จงยำเกรงต่อพระองค์อย่างแท้จริงเถิดและอย่าได้ตายเป็นอันขาดจนกว่าพวกเจ้าจะเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายโลกดุนยานี้ การมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เปรียบเสมือนสะพานที่จะทอดตัวพาพวกเราข้ามไปสู่โลกอาคิเราะห์ ในขณะที่โลกอาคิเราะห์นั้น คือสถานที่แห่งการเก็บเกี่ยวความดีที่เราเคยทำมีชีวิตอยู่ในดุนยาเพื่อตักตวง เพื่อเพาะปลูกแต่เมื่อถึงวันกิยามะฮ์นั่นคือวันแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตและนั่นคือวันแห่งการตอบแทนและตัดสินในสิ่งที่เราเคยปฏิบัติเอาไว้ท่านอาลีบินอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าฟะอินนัลเยามะอามัลุนวะลาฮิซาบแท้ที่จริงวันนี้คือวันแห่งการทำความดียังไม่ใช่วันแห่งการตัดสินยังไม่ใช่วันแห่งการตอบแทนวะกอดันฮิซาบุนวะลาอามันแต่วันพรุ่งนี้หมายถึงวันกิยามะฮ์นั่นคือวันแห่งการคิดบัญชีนั่นคือวันแห่งการตอบแทนและตัดสินนั่นไม่ใช่วันแห่งการทำความดีอีกแล้วดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับอัลลอฮฺตะอาลาเตือนพวกเราเอาไว้ในอัลกุรอานถึงวันกิยามะฮ์หลายต่อหลายที่ด้วยกันดังที่พระองค์ได้ทรงกล่าวบอกว่าวะอันซิรฮุมยะมัลฮัสรติอิซกุดิยัลอัมรมุฮัมมัดเจ้าจงเตือนพวกเขาถึงวันแห่งความเสียใจเมื่อถึงวันวันนั้นเมื่อการงานทุกอย่างถูกตัดสินเรียบร้อยแล้ววะฮุมฟีกอฟละตินวะฮุมลายุมินูนพวกเขาจะอยู่ในสภาพเสียใจอันเนื่องมาจากว่าตอนที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาพวกเขาเคยเป็นคนที่ละเลยและเผลอไผลต่อการทำความดีพวกเขาเคยเป็นคนที่ปฏิเสธและไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเมื่อถึงวันกิยามะฮ์ใครที่เป็นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์เขาจะมีแต่ความสุขและเขาจะไม่พบกับความเสียใจและความทุกข์ใจแต่อย่างใดแต่ใครก็ตามเมื่อถึงวันกิยามะฮ์เขาเป็นคนที่เคยปฏิเสธและไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่ปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์ในวันนั้นจะเป็นวันแห่งความเสียใจของเขาและเขาจะไม่มีวันที่จะพบกับความสุขแต่อย่างใด จะมีแต่ความขาดทุนขาดทุนกับตัวเองก็ขาดทุนคนในครอบครัวก็ขาดทุนและวันนั้นจะเป็นวันที่ทำให้เขาเสียใจมากที่สุดถึงขนาดว่าหัวใจแทบจะหลุดออกมาจากร่างของเขาและสิ่งที่พวกเขาพลาดไปมากที่สุดนั่นก็คือการที่พวกเขาไม่ได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮ์และการตอบแทนโดยกับสวรรค์ของพระองค์แต่กลับกลายเป็นว่าเขาจะต้องได้รับกับการลงโทษในไฟนรกและไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพที่เขาเคยใช้ชีวิตในดุนยาได้เพราะชีวิตของเขามันจบสิ้นลงแล้วแล้วอัลเลาะห์ตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าวะอันซิรฮุมเยามัลอาซิฟะติอิดิลกุลูบุละดัลฮานาจิริกาซิมีนถ้าพี่น้องครับอัลเลาะห์ตะอาลาเตือนบอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจงเตือนพวกเขาถึงวันที่ใกล้จะมาถึงวันที่หัวใจมาติดอยู่ที่คอ หัวใจด้วยความกลัวของมนุษย์ในวันกิยามะฮ์มันมาติดอยู่ที่คออันเนื่องมาจากมันเต้นด้วยความรุนแรงเพราะความกลัวติดอยู่ที่คอถึงขนาดที่จะต้องเก็บ เก็บกำเอาความโกรธเอาความเสียใจ เอาความเสียใจเอาความทุกข์ใจเอาไว้ในหัวใจอัลลอฮ์บอกมาลิซอลิมีนมินฮามีมิววะลาชะฟีอินยุตาในสำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขามาถึงวันกิยามะฮ์พวกเขาจะไม่มีเพื่อน จะไม่มีเพื่อนสนิทมิตรสหายจะไม่มีคนที่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือและรับฟังพวกเขาได้เพราะนั่นคือวันแห่งการตอบแทนสำหรับบรรดาคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์บรรดาคนที่ปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์แต่สำหรับคนที่อาธรรมต่อตัวของของตัวต่อตัวเองในดุนยาอาธรรมต่อตัวเองโดยการไม่ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ไม่ปฏิบัติตามรอซูลโดยการฝ่าฝืนบทบัญญัติของศาสนา โดยการกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาและรอซูลห้ามแล้วแล้วก็นั่นคือวันที่จะเป็นวันที่ทำให้เขาเสียใจและขาดทุนมากที่สุดถึงขนาดที่หัวใจเต้นด้วยความกลัวและความทุกข์ความกังวลว่าไม่รู้จะหลีกพ้นไปจากการลงโทษในวันดังกล่าวได้อย่างไรดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เตือนพวกเราได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเตือนพวกเราแล้วดังนั้นเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะถึงวันวันหนึ่งวันที่มาลิกินเมาต์จะมาเก็บวิญญาณของเราวันที่เราจะต้องลาจากโลกดุนยานี้นั่นคือวันที่จะเป็นวันที่เรามุ่งหน้าไปสู่โลกอาคิเราะห์และเมื่อถึงเวลานั้น เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงและแก้ไขหรือแม้กระทั่งจะเสียใจในสิ่งที่พวกเราพลาดเอาไว้ในดุนยาได้อีกแล้วอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี